Beyond เปิดตัวรุ่นใหม่ Curve สิบสาม ค่ะ มาในรูปแบบ Texture Curve Design ค่ะ สเปคแรง แรม สี่ กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ค่ะ ฟังก์ชันครบครันที่สุด มาในราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
Tiger Shopping มากับ Beyond รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าคุณเห็นดีไซน์ต้องกรี๊ดจริงๆ อันนี้เป็น curve design สวยมากนะคะ
สวยมาก ค่ะ
แล้วต้องบอกว่า texture ที่เป็น curve design แบบนี้นะคะ เป็นลวดลายที่ขายดีที่สุดนั่นเอง แต่ว่าไม่ได้สวยแค่ดีไซน์ สเปคก็แรงที่สุดฟังก์ชันก็ครบที่สุดตัวนี้
อืม
ต้องบอกว่ารุ่นใหม่ curve design แบบนี้นะคะ จะมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่พิเศษที่สุดเฉพาะที่ Tigershopping ค่ะ
ห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าโปรเขาดีมากจริง ๆ ค่ะ กับ Beyond Curve สิบสาม นะคะ วันนี้มี ห้า สีนะ เป็น Curve Design ค่ะ มีสีทั้งหมดจะมีนะคะ Blue Red Pink Black แล้วก็ Purple ค่ะ ต้องบอกว่าของจริงนี้สวยทุกสีมาก ๆ นะคะ ราคาปกติค่ะจะอยู่ที่เครื่องละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้เราแถมฟรี เป็น Beyond Gift Set ค่ะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ให้ฟรีทั้งหมดนี้ไปเลยไม่ว่าจะเป็น Power Bank ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ฟิล์มกระจก เคสซิลิโคน และยังมีที่ตั้งมือถือด้วยนะคะ รวมทั้งหมดนี้คือ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้พิเศษสุดๆเลย โอ้โห จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น รับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ แต่ว่ารุ่น Curve Design ของเรามีจำนวนจำกัดค่ะ คือจำกัดอยู่ที่สีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ รีบโทรมาดีกว่าค่ะ เบอร์นี้เลย ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
นี่ค่ะ Beyond รุ่นใหม่ล่าสุดที่เราบอกมาในลวดลาย texture เป็น curve design คุณเห็นไหมขยับมือนิดเดียวเองอะ
อืม
เป็นเส้นลายโค้งๆแบบนี้ซึ่งสวยมากเลยนะคะ แล้วก็เป็น texture ที่ขายดีที่สุดเลยตัวนี้ สวยแบบด้านหลังไม่พอสวยแม้กระทั่งด้านข้างคุณเห็นความโค้งมนและความบางของด้านข้างไหมต้องบอกว่าตัวนี้ดีไซน์คือ โอ้โห ชนะเลิศจริงๆ
อืม
แล้วมี ห้า สีสวยทุกสี ไม่ว่าจะเป็น blue red pink black แล้วก็ purple นะคะ แต่มีจำกัดสีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นใครเลือกสีได้แล้วต้องรีบเลยนะคะ ทีนี้มาดูดีไซน์กล้องหลังว่าสวยแล้ว แต่ตัวกล้องก็สวยด้วยนะคะ ตัวนี้ความละเอียดของตัวกล้องอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมกับ Flash แอล อี ดี นะคะ ทีนี้มาดูกล้องหน้ากันบ้าง กล้องหน้าตัวนี้นะคะ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล แล้วเราอยากจะบอกว่ารับแสงสวยมากสำหรับใครที่ชอบเซลฟี่นะคะ อีกหนึ่งอย่างคือหน้าจอค่ะ หน้าจอใหญ่เห็นไหมใหญ่จริงๆ หกจุดห้าสาม นิ้วเลย ไร้ปุ่ม home ด้วยนะคะ แล้วก็ความคมชัดของหน้าจอเนี่ยเป็นระดับ คิว เอช ดี บวก ไอ พี เอส นั่นเอง ชัดทุกมุมมอง เหมาะสำหรับทุกคอ ไม่ว่าจะคอเกมคอหนังนะคะ ใครที่ชอบเล่นโซเชียลเยอะๆ แล้วต้องบอกว่าเล่นได้ทั้งวัน เพราะตัวนี้แบตเตอรี่ให้มากถึง สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะบอกคือสเปค ตัวนี้สเปคแรงมาก แรม สี่ กิกะไบต์นะคะ เราอยากจะบอกว่าปกติคุณจะได้ สาม หรือ สอง ใช่ไหม คุณดูความลื่นไหลของเขา ตัวนี้แรม สี่ กิกะไบต์ แล้วยังมาพร้อมกับรอมอีก หกสิบสี่ กิกะไบต์ค่ะ นั่นเป็นเหตุผลที่เราโหลดแอปพลิเคชันได้เยอะแยะมากมาย คือเก็บแอปได้เยอะ เก็บรูปได้เยอะ เก็บคลิปได้เยอะนะคะ เพราะว่า หกสิบสี่ กิกะไบต์นี่เยอะมาก เพราะปกติคุณได้ สิบหก หรือ สามสิบสอง กิกะไบต์เท่านั้นเอง และ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android แปดจุดศูนย์ Oreo รองรับทุกแอปพลิเคชัน ต้องบอกว่าทุกแอปจริงๆ เพราะว่าแอปธนาคารต่างๆนะคะ ตัวนี้รองรับหมดรวมไปถึงแอปเป่าตังด้วย คุณเห็นไหมแอปธนาคารเนี่ยอยู่ในนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นการใช้งานตอนนี้เนี่ยจำเป็นจริงๆสำหรับแอปพวกนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือตัวนี้รองรับ สอง ซิม แล้วก็รองรับซิม สี่จี ด้วยค่ะ
เรามาดูฟีเจอร์ระดับ high-end กันบ้างค่ะ แค่กดด้านข้างนะคะ สไลด์หน้าจอค่ะ จับหน้าเราเข้าไปใช้งานได้เลยไวมาก เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
อืม
กดด้านข้างนะคะ สไลด์หน้าจอแค่นี้เอง นี่คือ Face ไอ ดี ค่ะ ระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ทุกเครื่องต้องมีนะ
อืม
แล้วพอเข้ามาจะสังเกตเห็นมุมนี้นะคะ ด้านบน สี่จี ค่ะ แน่นอนรุ่นนี้รองรับ สี่จี ทุกระบบทุกเครือข่ายค่ะ นั่นหมายความว่าเราสามารถท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้ทุกพื้นที่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าด้านใน ด้านในเนี่ยอยากจะให้หลายคนดูในเรื่องของจอค่ะ เพราะจริงๆแล้วจอใหญ่เนี่ยมันมีผลจริงๆกับการรับชมภาพนะคะ คือมันต้องจอใหญ่แบบนี้รุ่นนี้นะคะ หกจุดห้าสาม นิ้วมันใหญ่แบบโอ้โหสบายตาสะใจมากๆ และอีกอย่างไร้ปุ่ม home ด้วยค่ะ นี่ดีนะ เพราะว่าเราจะได้รับชมแบบเต็มขอบจอเลยและ คิว เอช ดี บวก ไอ พี เอส คือความคมชัดของภาพเขาค่ะ ทั้งชัดและจอใหญ่ยังไม่พอนะคะ รุ่นใหม่ขนาดนี้นี่เราก็ยังรองรับ สอง แอปให้คุณได้เล่นด้วยค่ะ ทำยังไงจะเล่น สอง แอปได้นะคะนี่เรากดฝั่งนี้ไว้นะคะ แล้วก็ เราจะเล่นเป็นเว็บเบราว์เซอร์คู่กับ YouTube ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแอปพลิเคชันอื่นก็ได้ ตอนนี้นะคะจะเปิดให้ดูเป็น YouTube คู่กับเว็บไซต์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราสามารถที่จะเล่น สองแอปแอปพลิเคชันเนี่ยได้พร้อมกัน โดยที่ปกติแล้วเปิด YouTube เนี่ย <coughs> เราจะไม่สามารถเล่นแอปอื่นได้ แต่ดูสิคะเนี่ยเข้าเว็บไซต์อื่นๆเนี่ยตอนนี้เข้าเว็บ Tiger Shopping เอาไว้ช้อปปิ้งอยู่เห็นไหมคะ ได้หมดเลยคือมันง่ายมากแล้วสะดวกมากเลยค่ะ
ทีนี้มาดูอีกหนึ่งอย่างนะคะ ต้องบอกว่าอันนี้ครบครันจริงๆ เรื่องการใช้งาน หน้าจอปิดอยู่แบบนี้ เราสามารถเข้าใช้งานโดยที่ไม่ต้องเปิดหน้าจอแล้วเข้าไปเลือกแอปได้ เขาเรียกว่า Smart Wake คุณใช้ปลายนิ้วของคุณเนี่ยวาดบนหน้าจอไปเลย ถ้าเราวาดตัว O ไว้ปุ๊บ เราก็จะขึ้นไปที่โทรออกแบบนี้ เร็วมากนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะให้ดูว่ามันไม่ได้ตั้งได้แค่อย่างเดียว มันตั้งได้เยอะมาก อันนี้วาดตัว W ลงไปนะคะ ที่หน้าจอก็จะเข้าเว็บเบราว์เซอร์แบบนี้เลยนะคะ ง่ายและที่สำคัญเวลารีบมากคือเวลาเจอคนรู้จักอยากจะรีบถ่ายรูปค่ะ
อ่ะ
วาดตัว C เข้า Camera แบบนี้ทีนี้เข้า
ค่ะ
Camera แล้วเรามาดูความละเอียดของหน้าจอกันบ้าง ของกล้องกันบ้าง เราดูกล้องหน้ากันก่อน แปด ล้านพิกเซล ต้องบอกว่ารับแสงได้ดีมาก
อื้อหื อ คือชอบนะเวลาได้กล้องรับแสงดีๆนะถ่ายรูปออกมาจะสวย
ใช่มันจะสวย ผิวจะสวย
อืม
ทีนี้มาดูกล้องหลังสิบสามล้านพิกเซล
กล้องหลังบ้าง
พร้อมกับแฟลชด้วยนะคะ
เห็นไหม
ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ กล้องหลังคุณมาดูความคมชัดของเขา
ค่ะ
ตัวนี้คือชัดมากนะคะชัดเนี่ยแสงและเงาครบหมดเลยนะคะทีนี้มาดูกล้องหน้าก็คือแสงสว่างเลยนี่ไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเลยนะคะ
โอ้ ชัดเลย อืม อืม
เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยเหมาะมากๆกับใครที่ชอบถ่ายรูปค่ะ
นี่แต่เราไม่ได้ให้แค่นี้นี่ค่ะ เรามีของแถมเป็นเซตให้เลยเรียก Beyond Gift Set ค่ะ มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้ทั้งหมดนี้ไปเลยนะ มีโอ้โหนี่แหละค่ะโอ้โห power bank
อืม มีเยอะเลย มีตั้งแต่ power bank นะคะ
ใช
ต้องบอกว่า power bank ตัวนี้
่
ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะคะ มีฟิล์มกระจกเคสซิลิโคน
ค่ะ
แล้วก็ที่ตั้งมือถือให้กับคุณด้วย ทั้งเซตนี้มาพร้อมในโปรโมชั่นของเราแล้วค่ะ
อืม จัดโปรให้เลยคุ้มๆค่ะกับ Beyond Curve สิบสาม นะคะ มี ห้า สีให้คุณเลือกค่ะ เป็น Curve Design ค่ะ มี Blue Red Pink Black และก็ Purple นะคะ เลือกสีที่ชอบได้เลยค่ะ รุ่นนี้ปกติเครื่องละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรี Beyond Gift Set มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คือทั้งหมดที่เห็นตรงนี้ได้ไปฟรีทั้งหมดเลยนะคะ คุ้มมากๆเลย รวมมูลค่าทั้งหมดนี้แล้วนะคะ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้ โอ้โห คุ้มมากจริงๆ คุณจ่ายราคาพิเศษเท่านี้พอเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และยังรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มนะคะ แน่นอนว่านี่คือ Curve Design ดีไซน์สวยๆ แบบนี้นะคะ เรามีจำกัดสีละ สามร้อย เครื่องค่ะ ตอนนี้ใครเลือกสีได้แล้วนะคะ โทรมาสั่งซื้อได้เลยก่อนที่สีที่เราชอบจะหมดก่อนนะ เพราะจำกัดจริงๆนะคะะโทรมาเบอร์นี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
Beyond รุ่น Curve สิบสาม ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นขุมพลังสเปคที่แรงที่สุดจริงๆนะคะ ตั้งแต่แรมเลย แรมให้มากถึง สี่ กิกะไบต์นะคะ รอมอีก หกสิบสี่ กิกะไบต์ค่ะ มาพร้อมกับ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะคะ แล้วก็ระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น Android แปดจุดศูนย์ Oreo ค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มากถึง สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ
Beyond รุ่น Curve สิบสาม นะคะ เข้ามาพร้อมกับฟีเจอร์ระดับ High End เลย ไม่ว่าจะเป็น Face ไอ ดี นะคะ ปลดล็อกด้วยการสแกนหน้าเรา หรือจะเป็นการใช้งาน สอง แอปได้พร้อมกันก็ทำได้ และรวมไปถึง Keyless Smart Wake ก็มีให้ใช้ด้วยนะคะ ใช้งานง่ายๆแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ
Beyond รุ่น Curve สิบสาม นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ หกจุดห้าสาม นิ้วค่ะ ไร้ปุ่มโฮมด้วยตัวนี้ส่วนความคมชัดของเขาเป็นระดับ คิว เอช ดี บวก ไอ พี เอส นะคะ ส่วนความละเอียดของกล้องเนี่ย กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมกับแฟลชด้วยค่ะ แล้วก็รองรับซิม สี่จี ทุกระบบค่ะ
Beyond Curve สิบสาม มี ห้า สีนะคะ เป็น Curve Design ค่ะ มี Blue Red Pink Black และ Purple ค่ะ ราคาปกติเครื่องละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรี Beyond Gift Set มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งประกอบไปด้วย Power Bank ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ฟิล์มกระจก เคสซิลิโคน และที่ตั้งมือถือค่ะ รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้ราคาสุดพิเศษจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมกับการรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มค่ะ รุ่น Curve Design มีจำกัดสีละ สามร้อย เครื่องหมดแล้วหมดเลยนะคะ โทรมาเป็นเจ้าของได้เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ที่คุณเห็นตรงนี้นะคะ หน้าจอเขาคือ หกจุดห้าสาม นิ้ว เป็นหน้าจอที่ใหญ่นะคะ
ใหญ
โอ้โห
่อืม
แล้วก็คมชัด คิว เอช ดี บวก ไอ พี เอส ด้วย เพราะฉะนั้นจอใหญ่และไร้ปุ่มโฮมแบบนี้ทำให้หลายๆคนที่ได้รุ่นนี้ไปถือว่าเล่นอะไรนี่คือมันรับ
มันเต็มตาจริงๆ
ชมภาพเต็มตาเต็มจอจริงๆนะคะ
อืม
รวมไปถึงสเปคก็มีให้ครบครันสเปคเขาเรียกว่าเป็นสเปคที่แรงจริงๆนะคะ รุ่นนี้
ครบหมดเลยนะคะ ครบเรื่องฟังก์ชันไม่พอ ครบเรื่องดีไซน์ด้วย
อืม
ต้องบอกว่าดีไซน์ของเขาสวยเนี่ยขยับมือเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ สวยมากนะ
นี่คือเป็น texture ที่ขายดีที่สุดนะคะ ก็คือ curve design แบบนี้
ค่ะ
คุณจะเห็นเส้น curve เป็นโค้งแบบนี้เลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ สวยมากแล้วสวยทุกสี
จริงค่ะ
มีให้เลือก ห้า สีนะคะ ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่ชอบเรื่องดีไซน์ตัวนี้กินขาดจริงๆนะคะ Curve Design สวยมากแม้เอ่อไม่ว่าจะเป็นสี blue red pink black หรือว่า
ค่ะ
purple นั่นเอง
ใช่นะคะ คือไม่ได้สวยอย่างเดียวนะ ตัวขอบเครื่องเขาก็เป็นเป็นโค้ง
โค้งสวยอืม
คือโค้งแบบนี้มันจับถนัดมือ มันเข้ากับมือมากๆเลยนะคะ แล้วดูสิขยับนิดหน่อยแสงมาละเออสวยืมากค่ะ
อ ม นี่จะบอกว่าแล้วคุณรีบเลือกนะคะ เราจะบอกว่ามันสวยทุกสีจริงๆ แล้วมันมีจำกัดด้วยนะคะสำหรับตัว
อืม
Curve Design ตัวนี้แล้วก็ไม่ได้ดีแค่ตัวดีไซน์ ต้องบอกว่าฟังก์ชันของเขาครบ
ค่ะ
ครบมากเริ่มตั้งแต่หน้าจอ ต้องบอกว่าหน้าจอของเขาเป็นหน้าจอที่ใหญ่แล้วไร้ปุ่ม
อืม
home เพราะฉะนั้นคุณรับชมเต็มๆเลย หกจุดห้าสาม นิ้ว
ใช่ค่ะ จอใหญ่มาก ๆ คุณจะเล่นเกมอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้สเปคเขาแรงค่ะ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ เลยนะคะ ฟังก์ชันอื่น
อืม
ๆ ฟีเจอร์ที่ต้องมีก็มีให้ครบ
ใช่ค่ะ รวมไปถึงกล้องด้วยกล้องชัดมากรับแสงได้ดีมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ดีขนาดนี้แล้วเราให้โปรโมชั่นไปเลยนะคะ คุ้มที่สุดแล้ววันนี้กับ Beyond Curve สิบสาม นั่นเองค่ะ เป็น ห้า สีนะคะ สวย ๆ เป็นแบบ Curve Design มี Blue Red Pink Black และ Purple ลองเลือกดูนะคะ สวยทุกสีจริง ๆ ค่ะ ราคาปกติของเขาเครื่องละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรี Beyond Gift Set มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทให้คุณไปด้วยนะคะ สิ่งที่คุณจะได้นะคะ ก็จะมีทั้ง Power Bank ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนและที่ตั้งมือถือด้วย รวมทั้งหมดนี้ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้ค่ะ ราคาพิเศษสุดๆเลยจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ พร้อมกับการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ และรุ่นนี้ Curve Design ค่ะ อย่างที่บอกดีไซน์เขาสวยมากจริง ๆ นะคะ มีจำกัดสีละ สามร้อย เครื่องเท่านั้น หมดแล้วคือหมดเลยนะคะ ใครที่เล็งสีที่ชอบไว้แล้วต้องรีบโทรมาสั่งซื้อได้เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
Beyond รุ่น Curve สิบสาม ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นขุมพลังสเปคที่แรงที่สุดนะคะ ตัวนี้แรม สี่ กิกะไบต์ รอมอีก หกสิบสี่ กิกะไบต์ค่ะ ซี พี ยู Quad-Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะคะ ส่วนระบบปฏิบัติการเนี่ยเป็น Android แปดจุดศูนย์ Oreo ค่ะ และยังมาพร้อมกับแบตแบตเตอรี่อีก สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ
Beyond รุ่น Curve สิบสาม ค่ะ มาพร้อมฟีเจอร์ระดับ High End เลยไม่ว่าจะเป็น Face ไอ ดี ค่ะ เป็นการปลดล็อกด้วยการสแกนหน้าค่ะ และยังสามารถใช้งานได้ สอง แอปพร้อมกันด้วย รวมไปถึง Keyless Smart Wake ก็มีให้นะคะ ใช้งานง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ
Beyond รุ่น Curve สิบสาม นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ หกจุดห้าสาม นิ้วค่ะ ไร้ปุ่มโฮมด้วย ส่วนความคมชัดเนี่ยเป็นระดับ คิว เอช ดี บวก ไอ พี เอส นะคะ ชัดทุกมุมมองค่ะ ความละเอียดของกล้อง กล้องหน้าเนี่ย แปด ล้านพิกเซลค่ะ กล้องหลังอีก สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมกับแฟลชนะคะ แล้วก็รองรับซิม สี่จี ทุกระบบค่ะ
Beyond Curve สิบสาม มี ห้า สีนะคะ เป็น Curve Design ค่ะ มีสี Blue Red Pink Black และ Purple ค่ะ ราคาปกติเครื่องละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรี Beyond Gift Set มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย Power Bank ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ฟิล์มกระจก เคสซิลิโคน และที่ตั้งมือถือค่ะ รวมทั้งหมดนี้ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้ราคาสุดพิเศษไปเลยค่ะ จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พร้อมกับการรับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มค่ะ รุ่น Curve Design มีจำกัดสีละ สามร้อย เครื่องหมดแล้วหมดเลยนะคะ โทรมาสั่งซื้อได้เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าสวยจริงๆนะคะอ่ะเริ่มตั้งแต่นี่ค่ะ หน้าจอของเขานะคะ หกจุดห้าสาม นิ้วค่ะ จอใหญ่ไร้ปุ่มโฮมอีกด้วย และคมชัด คิว เอช ดี บวก ไอ พี เอส นะคะ ยังไม่พอหรอกนะคะ เรามาดูดีไซน์ของเขากันบ้างหูสวย
สวย
สวยจริงๆ พูดได้คำเดียวเลยว่าสวยจริงๆ ของจริงสวยมากนะคะ เป็น curve design ค่ะ เล่นแสงแบบนี้นะ แล้วอีกอย่างนะคะ ด้านข้างเขาขอบโค้งด้วยค่ะ คือสวยจริงๆนะ
อืม
และอย่างเรื่องของสเปคค่ะ สเปคเขาแรงนะคะ รุ่นนี้อีกอย่างค่ะ ดีไซน์ก็สวยรวมไปถึงสีที่มีให้คุณเลือกหลายสีด้วยค่ะ
จริงค่ะนภัสถือสีแดงอยู่ทารา
อืม
ถือเอ่อถือสีนี้อันนี้เป็น blue
ค่ะ
สวยมากเห็นไหมขยับมือนิดเดียวเราถึงบอกว่านี่เป็น
สวยจริงๆ
texture ที่ขายดีที่สุดก็คือ curve design แบบนี้นั่นเองนะคะ คุณจะเห็นเส้นโค้งลงมาเป็นแบบนี้ ซึ่งมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะมี blue มี red pink black แล้วก็ purple นั่นเอง คุณเลือกตามใจชอบแต่ต้องรีบนิดหนึ่งเพราะว่าจำกัดสีละ
อืม
สามร้อย เครื่องเท่านั้นนะคะ ทีนี้ดูเรื่องเครื่องดีไซน์สีไปแล้วมาดูอีกอย่างหนึ่งเรื่องกล้องกันบ้าง กล้องตัวนี้นะคะ สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมกับแฟลชให้กับคุณด้วย แต่ว่ากล้องหน้าตัวนี้ต้องบอกว่ามา แปด ล้านพิกเซล พร้อมกับการรองรับแสงได้ดีมากจริงๆ ถ่ายออกมาใครชอบเซลฟี่สวยมากสำหรับตัวนี้นะคะอ่ะมาดูกล้องกันแล้วดูหน้าจอกันหน่อยหน้าจอใหญ่จริงๆตัวนี้ หกจุดห้าสาม นิ้วนะคะ แล้วก็ไร้ปุ่มโฮมด้วย ความคมชัดเนี่ยความละเอียดระดับ คิว เอช ดี เลยพร้อม ไอ พี เอส คือชัดทุกมุมมอง เพราะฉะนั้นคุณอยากจะดูซีรีส์อยากจะเล่นเกม อยากจะไถหน้าจอดูฟีดต่างๆ ตัวนี้คือรองรับและเล่นได้เต็มที่เลย เพราะแบตเตอรี่ให้มากถึง สามพัน พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เลยนะคะสำหรับอันนี้สเปคก็แรง แรมให้มากถึง สี่ กิกะไบต์นะคะ ซึ่งปกติคุณจะได้ สาม หรือ สอง กิกะไบต์เท่านั้นเอง รอมอีก หกสิบสี่ นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยรอมเยอะ แรมเยอะนะคะ แล้วก็ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะคะ ระบบปฏิบัติการเป็น Android แปดจุดศูนย์ ซึ่ง Android แปดจุดศูนย์ เนี่ยรองรับทุกแอปพลิเคชัน คุณเห็นไหมแอปจะเยอะมากๆ ตัวนี้รวมไปถึงแอปธนาคารและแอปเป่าตังด้วย ซึ่งต้องบอกว่าแอปต่างๆ ตรงนี้เนี่ยตอนนี้คือสำคัญมากจริงๆนะคะ และตัวนี้รองรับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลย แล้วก็ยังสามารถใส่ได้ถึง สอง ซิม รองรับซิม สี่จี ด้วยค่ะ
มาดูฟีเจอร์ระดับ high-end กันบ้างค่ะ กดด้านข้างสไลด์หน้าจอขึ้นนี่จับหน้าเราไวมาก
Face ไอ ดี ใช่ไหมอืม
ถูกต้องนะคะเป็นการใช้งานโดยใช้หน้าเราสแกนเข้าเครื่องนั่นเองค่ะให้ดูอีกรอบนึงนะเนี่ยไวนะคะ
เป็นการปลดล็อกใช้ใบหน้าที่เร็ว่มาก
ใช นี่คือระบบรักษาความปลอดภัยเครื่องนี้มีให้นะคะเอามาดูด้านในของเขานะคะ มุมนี้ก่อนเลย อยากให้ดู สี่จี ค่ะ รุ่นนี้รองรับ สี่จี ทุกระบบทุกเครือข่ายค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่พื้นที่ไหนนะ ท่องโลกอินเทอร์เน็ตได้สบายเลยค่ะ แต่เราจะพาคุณไปดูเรื่องของหน้าจอกันก่อนค่ะ หน้าจอใหญ่เวลาที่เราเข้าฟังเพลง YouTube เนี่ยมันก็ต้องดูได้เต็มตานะคะ จะเต็มตาจริงไหมมาดูชัดๆกันเลยเนี่ยอ่ะวันนี้ฟังเพลงกันไปหนึ่งบทเพลงนะคะ
อืม
จอใหญ่มาก หกจุดห้าสาม นิ้วค่ะ แล้วคมชัด คิว เอช ดี บวก ไอ พี เอส นะคะ ทั้งจอใหญ่และคมชัดอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เต็มขอบจอเรียกว่าเป็นรุ่นที่ไร้ปุ่มโฮมนั่นเอง
ค่ะ
อ่ะแต่ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ รุ่นใหม่เราก็เลยให้อีกอย่างหนึ่งค่ะ คือการเล่น สอง หน้าจอพร้อมกันทำได้นะอ่ะเล่นเป็น YouTube คู่กับเว็บเบราว์เซอร์ซื้อของแล้วกันเนาะสองอย่างนี้นะคะนี่กดคู่กันเข้ามาแบบนี้เองนะคะเนี่ยดูเป็นจอแนวนอนก็ได้เพราะว่าจอเขาใหญ่ขนาดดูเป็นแนวนอนยังสบายตาเลยนะนะคะ ไม่อึดอัดเลยนี่อ่ะ
อืม
YouTube เพลงก็เล่นไปฝั่งนี้ก็สไลด์ดูสิคะจะซื้อของจะเข้าเน็ตต่างๆเนี่ยเล่นได้พร้อมกันสองหน้าจอแบบนี้ดีมากเลยค่ะ
ทีนี้มาดูกันบ้างนะคะ อีกหนึ่งอย่างคือเวลาหน้าจอปิดแบบนี้แล้วคุณรีบอยากจะเข้าแอปแอปหนึ่งนะคะ หรือว่าอยากจะเข้าใช้งานฟังก์ชันหนึ่งเราอยากจะบอกว่าเขามี Smart Wake คุณวาดไปที่หน้าจอได้เลยแล้วตั้งค่าไว้ แล้ววาดตัว O เมื่อกี้แล้วก็เข้าที่หน้าโทรออกเผื่อคุณรีบนั่นเอง หรือว่าจะเป็นตัว W แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเข้าเว็บเบราว์เซอร์แบบนี้ก็สามารถหาข้อมูลได้อย่างไวเลยนะคะ อีกที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างคือตัว C ก็คือ Camera หรือว่ากล้องนั่นเองนะคะ สามารถเข้ากล้องแบบนี้ได้เลย และเรามาดูกล้องกันไหนๆเข้ามาแล้วอยากจะให้ดูที่เราพูดกันไว้ว่ารองรับแสงได้ดีคือดีจริงๆ
ค่ะ อืมกล้องหน้าเนี่ยสำคัญนะ เพราะว่าเราต้องเซลฟี่ <laughs> ค่ะ
เซลฟี่บ่อยมาก กล้องหลังขอนางแบบหน่อยค่ะอ่ะคุณมาดู
อ่ะ กล้องหลังก็สวยเหมือนกันนะมาดูกันเลย
กล้องหลังเนี่ย สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ อ่ะคุณดูเห็นไหมรูปภาพจะเห็นเลยว่าชัดจริงๆ
ชัดนะชัดนะสิบสามล้านเลยนะ
แสงทุกอย่างเก็บขอบคมมากนะคะ รวมไปถึงกล้องหน้า คือแสงสว่างมากใครที่ชอบถ่ายออกมาขาวๆ
อืม
อันนี้คือตอบโจทย์จริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ไม่ได้แค่นั้นนะ เรามีของแถมให้ด้วยค่ะ เป็น Beyond Gift Set มูลค่าถึงเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม
บาทนะ ที่เห็นนี่คือได้หมดนี่เลย่นะ
ใช ได้หมดเลยทั้ง power bank ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะคะ ฟิล์มกระจกเคสซิลิโคน แล้วก็ที่ตั้งมือถือให้กับคุณด้วย โดยที่ไม่ต้องจ่ายเพิ่มอยู่ในโปรโมชั่นของเราแล้วค่ะ
อืม พูดถึงโปรโมชั่นแล้วขอจัดให้เลยดีกว่านะคะ กับ Beyond Curve สิบสาม ค่ะ มี ห้า สีนะคะ เป็น Curve Design ค่ะ มี Blue Red Pink Black และก็ Purple ค่ะ ราคาปกติเครื่องละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรี Beyond Gift Set มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อย่างที่บอกไปว่าสิ่งที่คุณเห็นตรงนี้ทั้งหมดนี้ได้หมดเลยไม่ต้องหาซื้อเพิ่มเลยนะคะ ราคารวมทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วปกติต้องจ่าย สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้เอาไปเลยราคาสุดพิเศษนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นพร้อมกับการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ แต่ว่านี่คือ Curve Design ซึ่งสวยมากจริงๆ เพราะฉะนั้นเราขออนุญาตนะคะจำกัดอยู่ที่สีละ สามร้อย เครื่อง หมดแล้วหมดเลยค่ะ ใครชอบสีไหนนะคะ ใครอยากได้สเปคที่แรง ฟังก์ชันครบครันแบบนี้ต้องรีบโทรมานะ เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
ดีไซน์ตัวนี้สวยจริงๆ curve design แบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าคุณขยับมือเพียงแค่นิดเดียวเห็นไหมการเล่นแสงของเขาสวยมาก นี่เป็น texture ที่ขายดีที่สุดแล้วอยู่ในสีถึง ห้า สีต้องบอกว่าสวยทุกสีจริงๆ
อืม
เห็นไหม
โอ้ดูสิ โอ้โหเฮ้ยสวยมากจริงๆนะ
อืม
คือบางทีเห็นครั้งแรกนี่เลือกยาก แต่ใครมีสีที่ชอบในใจเนี่ยก็ต้องรีบเลือกและโทรมานะ เพราะเขามีเรามีแค่สีละ สามร้อย เครื่อง
จริงค่ะ ดีไซน์สวย texture ข้างหลังสวย แล้วก็ยังมีตัวเครื่องเป็นโค้งมนแบบนี้นะคะ
อืม
ด้านข้างก็บาง สเปคก็แรงพร้อมขนาดนี้คุณไม่ต้องรออะไรแล้ว
ค่ะ
เพราะโปรโมชั่นของเราดีมากจริงๆ เพียงแค่โทรเข้ามาที่ Tiger Shopping นะคะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเจอกันในสินค้าถัดไปค่ะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ